ครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ การอธิบายแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์นะครับ แบบฝึกหัดที่ 1.2 ชั้นป .4 นะครับ เป็นแบบฝึกหัดของ DLTV นะครับ แบบฝึกหัดที่ 1.1 ของป .4 นี่ เลขจะอยู่ที่หลักแสน แต่ถ้าเป็นแบบฝึกหัดชุดนี้ก็จะอยู่ที่หลักล้านนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีอยู่2ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะครับสำหรับแบบฝึกหัดชุดนี้ ไม่ยากนะครับ ถ้านักเรียนหลายคนน่าจะ เข้าใจแล้วก็น่าจะรู้เรื่องแล้ว ก็ มาอธิบายสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ที่เราคุ้นเคยกันที่เราเขียนอยู่ประจำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ทีนี้โจทย์นี้ก็บอกว่าให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน อย่างข้อหนึ่งเนี่ยก็ให้ฮินดูอาราบิกมา มันก็ขาดเลขไทยก็เปลี่ยนเป็นเลขไทยแค่นั้นเองนะครับ ก็3 6 8 0อย่าลืมนะครับเลขไทยต้องเป็นเลขกลมๆนะครับ เลข0เนี่ย นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ผู้ปกครอง หลายท่านน่าจะสอนได้นะครับ เรื่องนี้ ก็มันอ่านว่ายังไงล่ะครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน แสดงว่า3ล้านก็เขียนตัวหนังสือครับ3ล้าน 6 6แสนหลักแสนมีก็6ตัวหนังสือนะโอ้8อ่านออกไหมครับ 80,000 ตัวหนังสือว่ามันป.1 80,000 พันไม่มีร้อยไม่มีก็ไม่ต้องไปพูดถึง5อะไรครับ5 10หน่วยไม่มีก็ไม่ต้องไปพูดถึง จบแล้ว เกินมาเป็นไรไหมครับครู ไม่เป็นไรครับตำรวจไม่จับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับข้อที่1เสร็จแล้ว ทีนี้มาดูข้อที่2ดูข้อ2ดูสิ ครูลบนะ เฟิบ ไปดูข้อ2 ข้อ 2 ให้เลขไทยมาเปลี่ยนให้เป็น อาราบิกได้ไหมครับ ได้เนาะน่าจะได้ไม่ยากเป็นตัวหนังสือก็ไม่น่าจะยาก นะ ทีนี้มาดูข้อ 3เขาให้อะไรมาครับเนี่ย ให้ตัวหนังสือมา เปลี่ยนเป็นเลขฮินดูอาราบิกกับเลขไทย8อะไรครับ8ก็แสดงว่ามีเลข8 8อะไร8ล้าน มีล้านแล้วนะ ล้านต่อไปต้องตามด้วยแสนแสนมีไหมครับมีคำว่าแสนไหมไม่มี ไม่มีแสนแสดงว่าแสนเป็น0ตามจากแสนก็คืออะไรครับหมื่นหมื่นมีไหมครับมีคือ3ต่อจากหมื่นไปทางขวามือต้องเป็น พัน พันมีไหมครับมีก็คือเลข เลขเสียงเขียนเลข3ไม่ดีก่อนคือ7ต่อจากพันก็ต้องเป็นร้อยร้อยก็คือเลขอะไรครับนี่คำว่าอะไร4ต่อจากร้อยเป็นอะไรครับเป็น10เป็น10มี10ไหมครับไม่มี10แสดงว่า10เป็น0หน่วยมีไหมครับมีนี่ไงเลข6จบแล้วเสร็จแล้ว 8,037,406 ลองอ่านทวนคำตอบมันตรงกับตัวนี้หรือเปล่านะครับลองอ่านทวนดู ถ้าตรงกันก็แสดงว่าถูกต้อง เลขไทยไปเขียนเองนะครับ นะไม่ยากไม่ยาก ยังไงถ้าไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูคลิป ตัวนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ไปดูข้อที่2ข้อ2ของแบบฝึกหัดที่ 1.2 ก็ทำเหมือนแบบฝึกหัดที่ผ่านมาที่คุณครูเคยบอกไป นะครับ ตอบคำถามต่อไปนี้ หลักลูกคิดแสดงจำนวนใด เขียนเรียงจากขวาไป ซ้ายก็ได้ หรือจะจากซ้ายมาขวาก็ได้นะ คุณครูเขียนเรียงจาก ซ้ายไปขวาแล้วกันมันจะได้เริ่มต้นจากตรงนี้นี่ ตัวเลขจะได้เริ่มต้นจาก ซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุดคือเลขอะไรก็ต้องนับเม็ดว่ามีกี่เม็ด1 2 3 4 5 6 6 เม็ด หลักต่อไปมีกี่เม็ด4 เม็ด หลักต่อไปมีกี่เม็ดไม่มีอย่าข้ามนะครับไปทีละหลักถ้าไม่มีก็ต้องเป็นอะไร เป็น0หลักต่อไปเป็นอะไรครับ2หลักต่อไปเป็นอะไรครับ5 เมตรก็เลข5หลักต่อไปครับเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลข7เป็นเลข7โอเค นะครับก็ตอบ 642,257 คำถามต่อมาถ้าใส่ลูกคิดในหลักพันหนึ่งลูก หลักลูกคิดจะแสดงจำนวนใด หลักพันอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่อยู่นี่หลักพันอยู่นี่ ไปใส่ลูกคิดซะ เข้าไปใส่ซะ ใส่ปุ๊บก็อ่านใหม่ นะครับใส่เสร็จอ่านใหม่ หลักแรกคืออะไรครับ6ครับ6ต่อมาครับอะไรครับ4ครับ ต่อมาครับมันเพิ่มมา1แล้วใช่ไหมครับนี่ต้องเป็นเลข1นี่อะไรครับเลข2นี่อะไรครับเลข5อันนี้นะครับ7เป็น7เห็นไหม มันต่างกันเท่าไหร่ครับสองค่านี้ เนี่ยสองเนี้ย สองจำนวนนี้ต่างกันเท่าไหร่ครับ ต่างกันที่ 1,000 นี่ใช่ไหมครับต่างกันที่ 1,000 นะเห็นไหมเนี่ยต่างกันที่ 1,000 นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ ผู้ปกครองก็ ช่วยลูกหลานนะครับของท่าน ทำความเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับ เอาข้อไหนดี ข้อ 4แล้วกัน ครูข้อ4เนาะอีกข้อหนึ่ง ข้อที่เหลือนักเรียนไปทำเองนะ เอาอีกสักข้อหนึ่งข้อ4ขวามือสุดคือเลข หลักนี้มีกี่เม็ดครับ1เม็ดใส่เลข1ถัดมามีกี่เม็ดครับ4เม็ดง่ายมากเลย ถัดมาเป็น2เม็ดถัดมากี่เม็ดครับ3เม็ด ถัดมาครับมีไหมครับไม่มีต้องให้เป็น0อย่าข้าม ถัดมานับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้9เม็ดเลย9เม็ด อันนี้กี่เม็ดครับ4เม็ด ครบไหม ครบไหมการเช็คก็ นับหลัก1 2 3 4 5 6 7นับตัวเลข1 2 3 4 5 6 7โอเคครบหลัก แต่ละหลักถูกก็จบนะครับคำตอบแรกจบแล้วไปดูคำตอบที่2ถ้าใส่ลูกคิดในหลัก10 1ลูก หลักลูกคิดจะแสดงจำนวนใด ใส่เข้าไปปุ๊บกลายเป็นอะไรครับเนี่ย นี่คือหลัก10ใช่ไหมใส่เข้าไปอีก กลายเป็นเลขอะไร หลัก10ต้องหลัก10ต้องเป็นเลขอะไรครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นเลข10ได้ไหมครับ ในหลัก เลขในหลักเนี้ยจะเป็น10ได้ไหมจะเป็นเลข10ได้ไหมไม่ได้ มันจะต้องเป็นเลขโดด ก็คือเป็นเลข0เป็นได้คือเลข0เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9ได้แค่นี้ นะครับเป็นเลขหลักเดียวพูดง่ายๆแต่ถ้ามันเป็น10ล่ะ มันเป็น10ทำยังไงครับ มันเป็น10 ก็ต้อง ทดไปหลักต่อไปไปหลักด้านซ้ายนะครับทดไปด้านซ้าย พอมันเป็น10ปุ๊บก็ทดตัวนี้ข้ามมาปุ๊บกลายเป็น ตัวนี้เพิ่มขึ้น1ทันที พอเพิ่มขึ้น1ปุ๊บตัวนี้เป็นไงครับ หายไปครับหายไปเพราะว่าเอาให้เขาไปหมดแล้วหายไปกลายเป็น0ตัวนี้จะเป็น0นะครับ ตัวนี้จะเป็น0นะนักเรียนนะ กลายเป็น0นะครับจากไม่นะกลายเป็น0แล้วนะ มาเขียนหลักใหม่มาเขียนจำนวนใหม่ ซ้ายมือเป็นเลข1ถัดมาเป็นเลข4ถัดมาเป็นเลข2ถัดมาเป็นเลข3ถัดมาเป็นเลข อะไรนะครับเราเพิ่มมาเมื่อกี้เอง1ตัวนี้ มันเพิ่มขึ้นเป็น10มันก็ต้องเป็น0นะเพราะมันทดไปด้านซ้ายมือแล้ว อันนี้คือเลขอะไรครับเนี่ย เลข4คุณครูพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อนำไปใช้นะครับ อาจจะ ไม่ตรงกับหลักคณิตศาสตร์โดยตรงนะครับ เพราะนั้นก็ให้พวกเราไปเอาความรู้ที่ได้ตัวนี้ไปนำใช้ไปปรับใช้นะครับเพื่อให้เกิด ผลสัมฤทธิ์แล้วก็เพื่อให้ทำแบบฝึกหัด ต่างๆได้อย่างถูกต้องนะครับ คุณครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ